สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปบนล่างโค้งสุดท้ายให้ชมกันนะครับ ในสูตรไม่เด่นแต้ม 10 หน่วยบนและไม่เด่นแต้ม 10 หน่วยล่าง แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ หนึ่ง สูตรสุดท้ายเนาะ มาใหม่ให้ชมกัน สูตรล่างของสุดท้ายด้วยสูตรไม่เด่นแต้มหน่วยบนและล่าง หนึ่งคือสูตรไม่เด่นแต้ม10หน่วยล่างได้1 2 3เท่ากับเด่นที่เหลือเด่นคือ1 2 3 4 8 9 2 สูตรไม่เด่นแต้ม10หน่วยบน เท่ากับเหลือเด่น0 1 2 3 6 3 0ไม่เด่นแต้ม110หน่วยบนเท่ากับเด่นคือ ที่เหลือคือ0 1 3 6 8 9 4 0เด่นแต้ม110หน่วยบนเป็นสูตร4ชน4สูตร คือ0 1 4 9นั่นเอง ให้ชมสูตรกันก่อนนะครับ ที่มาของสูตร <coughs> สูตรไม่เด่นและสูตรไม่เด่นแต้ม10หน่วยล่างก็ตามนี้นะครับ ในระยะยาว50งวดผ่านมาแล้วยังไม่หลุดนะครับลองวัดดวงงวดนี้จะหลุดหรือจะเข้า ถ้าสูตรเขาไม่หลุด1 2 3 4 5ใครอยากได้สูตรก็แคปไป นี่สูตรคำนวณ ทำสถิติเยอะไม่ได้เปลืองกระดาษเนาะเห็นเฉพาะเน้นเฉพาะสูตรแล้วก็เริ่มต้นใหม่ไม่เดียวพอเนาะ ยกตัวอย่างงวดที่แล้ว6 2 1แต้ม3ก็คือ2บวก1ได้3ก็คือนี่ไง2บวก1ได้3ได้แต้ม3ก็เข้าเนาะ วันนี้คำนวณได้แล้วไม่เด่นคือ7 5 0 6 7ที่เหลือคือเด่น1 2 3 4 8 9นั่นเอง1 2 3 4 8 9เข้าลงในนี้ ให้เรามาดู สูตรไม่เด่นแต้ม10หน่วยบน5สูตร หรือไม่เด่นแต้ม2ตัวบนนั่นเอง50งวดผ่านยังไม่หลุดนะครับ ยกตัวอย่างงวดที่แล้ว6 8 6 3 6บวก3ได้9แต้ม9เนาะ ยกตัวอย่างหนึ่งงวด งวดนี้เหลืองวดนี้ไม่เด่นคือแต้มคือ7 5 4 9 8เด่นเหลือเด่นแต้มคือ0 1 2 3 6 0 1 2 3 6นั่นเอง <coughs> แล้วก็คือสูตร ไม่เด่นแต้มรวม3ตัวบน ระยะยาว50งวดผ่าน ยกตัวอย่าง8 6 3 8บวก6ได้4 4บวก3ได้7แต้มรวมคือ7นั่นเอง ไม่เด่นงวดนี้คือ4 7 2 5 4เด่นเหลือเด่นแต้มคือ0 1 3 6 8 9 0 1 3 6 8 9นั่นเอง สูตรเด่นแต้มรวม3ตัวบนสูตร 4 สูตร 4 สูตรใหม่50งวดผ่านนะครับวัดดวงงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าไม่รู้เดินต่อรอบนี้ ชน4สูตรเลยนะ ไม่ได้เขียนลงให้เดี๋ยวดูนี้ดูในนี้ก็ได้อะ ชน4สูตรคือ0 1 4 9เนาะเราจะเรียงแบบนี้ก็ได้แล้วแต่9014ก็ได้9014ก็ได้หรือ0149ก็ได้นะ ชน4สูตร9014 9014 9014 9014นะชน4สูตร น้องจะชน2สูตร3สูตรนั่นเอง ตรงนี้คือใบทดคำนวณดู0149นั่นเอง ชน3สูตร2 3 6 7ชน2สูตรแต้ม5แต้ม8อ่อนสุด เน้นไปที่0149นี่ <coughs> ก็มาเขียนไว้ในใบนี้เนาะแล้วก็มาพิจารณา ล่างก่อนเนาะพิจารณาในล่างที่สรุปไว้ ข้างล่าง เด่นแต้มล่างเรือเด่น1 2 3 4 8แต้มล่างของเรานี่พีที่8 1 2 3 4 8ชนกันที่1กับ2เนาะ แต้ม1แต้ม2ที่ชนกัน แต้มนี้ เอาแต้ม1กับแต้ม2ชนก็ นี่เนาะ2แถวนี่ นี่จะอ่อนกำลัง อันนี้จะ เป็นตัวเด่นแต้ม1แต้ม2ในวงนี้ แถวนี้ ถ้าพิจารณาจากสูตรแต้มเนาะ แต้ม1แต้ม2แล้วพิจารณาที่สรุปไว้ในโค้งแรกก็คือ6แต้ม1แต้ม2ก็จะเป็นตัวนี้6 6แต้ม2 5 6แต้ม1 แต้ม7 6 1แต้ม7ไม่เด่นแต้มนะแต่เด่นศูนย์อื่น เด่นชุดตรง ไม่เด่นสูตรแต้ม แต้ม6ก็ไม่เด่นสูตรแต้มเด่นสุดแต้ม1แต้ม2เพราะนั้น ใน EP สุดท้าย EP ที่9เนาะ EP ที่9เราสรุป ให้2ตัวที่เป็นเด่นนะ เด่น56กับ66แล้วกัน เราเอาตัวที่ไม่เบิ้ลไว้ก่อนเนาะ แล้วโค้งสุดท้ายล่างเด่นสุดนะ เด่น สุดแล้วกันนะ56กับ66แล้วกัน เด่นรอง เราลองเลือกกันไว้ ตัวนี้61กับ06เนาะ นี่ ก็จะเป็น สรุปบน โค้งสุดท้ายเรามาดูบนกัน เป็นนาบนในคลิปนี้ แต้ม10หน่วยบน0 1 2 3 6แต้มของเรา แต้มสมบนในแต้ม10หน่วยบนใน EP ที่4 EP ที่4เนาะ แต้ม1แต้ม8ชนกันที่1เนาะ เราก็จะชนกันแถวนี้ แต้ม1แต้ม110หน่วยบน พิจารณาจากสูตรนี้ชนกันที่0 1 9แต้ม110หน่วยเนาะ0 1 9แล้ว ใน EP ที่4แต้ม110หน่วย1 4 5 8 9 1 4 5 8 9 1 4 5 8 9คนกันที่1มาที่9แต้ม1กับแต้ม9นะแต้ม3ตัวบน เรามาพิจารณาจากที่เราสรุปไว้ แต้ม10หน่วยบน1คือตัวนี้เนาะแต้ม8ยังอ่อนไปเนาะ8ยังอ่อนไป ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเด่น แต้ม110หน่วย1กับ9 8ก็จะมา2 1 9มา3 8กับ0มา2ตัวไป0 4มารวมที่1กับ9แต้ม1กับแต้ม9อันนี้มี8ตัวอ่อนตัวรองอีก2บวก6เอ้ย2บวก6ได้8 2บวก1 9ได้1จะเป็นตัวนี้ ในคลิปสุดท้ายเนาะ สุดท้ายเมื่อพิจารณาคัดจากชุดนี้ บน โค้งสุดท้ายบนเนาะ ได้ บนโค้งสุดท้ายก็จะได้ตัวนี้เนาะ ดิน นี่คือตัวเด่นเนาะ นี่คือชุดเด่นแล้วกัน นี่ชุดรอง เนาะ วันที่2 มกราเนาะ2 มกราคม 68 นี่คือชุดเด่น บน ที่ตัวรอง วันที่2 มกราคม 68เป็นสุดล่าง ในปีสุดท้ายนี้ นี่จะลองแล้วกัน เน้นไปตัวนี้แล้วกัน มึงจะเน้นไปตัว ชุดเด่นนี่ ล่าง2ตัวบน2ตัวที่เด่นนะครับ เลือกล่างโค้งสุดท้าย ชมได้ตามนี้ ลงบนล่างโค้งสุดท้ายก็ได้ตามนี้นะครับชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่าน จงโชคดีครับ